สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงป๊าดลม ดูดิ เสียงลม เสียงหิมะ แต่ว่ามันมันมันตกแล้วมันมีลมมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงลมไหม เสียงลมเหมือนเสียงเครื่องบินนี่ <laughs> โอ้ ว้าว ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางยายพรดิกระเจิงอยู่กำลังนอนพักอันเฮ็ดงานเนาะ พักเที่ยงบ่ายสอง โอ้อันสิบเอ็ดโมงฮอดโอ้เที่ยงฮอดบ่ายสองเบิ่งนี่ เบิ่งหิมะพี่น้องเอ้ยประเดี๋ยวต้องเสือกันหนาว <laughs> โอ้ย โอ้ยลม เบิ่งนี่พี่น้อง มันเป็นลมแบบหมุนหมุนคือลมหัวกุดนี่แหม ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นลมหัวกุดเนาะ แน่ โอ้ยพื้นดูพื้นดูพื้น ดูพื้นค่ะ อ๋ออันนี้ระเบียงบ้านเลยจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ มาจ้ะพี่น้อง เขามาในบ้านแล้วมันหนาว มาถ่ายข้างในจ้ะปิดกระจกแล้วนะคะปิดประตูแล้วเราก็จะ มองออกไปข้างนอกเห็นไหมคะโปรยปรายเลยค่ะ ก็มันก็ดีอย่างนะคะมีหิมะนี่ทำให้ท้องฟ้าสว่าง แล้วก็มองไปทางไหนก็สว่าง ถ้าไม่มีหิมะเนี่ยมันจะครึ้มตั้งแต่เช้าจรดเย็น คือแบบมันจะดำอ่ะ ถ้ามีหิมะมันจะขาวๆมองแล้วมันสว่าง แต่ถ้าตกแรงก็ไม่ดีนะคะตกแรงนี่แบบโอ้โหถนนนี่ไปไม่ได้เลย คือแบบถ้าตกแรงเนี่ยแป๊บเดียวครึ่งเข่าเลยนะคะ แต่นี่เขาตกโปรยปรายแล้วก็มีลม ลมพัดแบบแรงเลยนะคะ ต้นไม้หักเลยนะได้ยินข่าวอีกทางเมืองหนึ่งอ่ะ ขึ้นไปทางเหนือโน่นนะ หิมะตกแรงมีต้นไม้ล้มด้วย นี่ค่ะ เนี่ยก็ลมนะเนี่ยมันปลิวอย่างนี้คือมีลมนะคะ ลมแรงเหมือนกันนะ เขาบอกว่า คืนนี้ก็จะมีลมแล้ว คือแบบ ไอ้เต็นท์น่ะมันมีที่จังหวัดหนึ่งอ่ะเห็นในข่าวเนาะ เขาจะทุกปีอ่ะเขาจะก่อ เป็นรูปม้าไปเอาฟางทำเป็นรูปม้าน่ะ วันเมื่อวานนี้ลมแรงมากแล้วลมพัดล้มเลยอ่ะ นี่จ้ะพี่น้องงามหลาย ถ้ามันตกอย่างเงี้ยก็โอเคสวยๆโปรยปลายถ้าตกแบบ หนาๆเหมือนแป๊บเดียวอ่ะเต็มนั่นคือเหมือนฝนเลยนะคะ อันนี้นอกระเบียงเราปกติเนี่ยถ้ามันตกแรงนะจะครึ่งราวเลยนะคะ ราวระเบียงนะเต็มเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ไอ้ถ้ามีหิมะแล้วอากาศมันจะสว่างฝนแบบ มันไม่ครึ้มอ่ะ มันจะสว่างแบบ ประมาณนี้เลย มันสิบอกสว่างพี่น้องจ้า มันสีแจ้ง นี่แหละ ถ้ามีหิมะมันจะหนาวแต่ว่ามันก็สว่างมันไม่มืดอ่ะมันไม่เหมือน ถ้าไม่มีหิมะนี่มันจะดำแบบครึ้มทั้งวัน ตั้งแต่เช้าจดค่ำเลย แต่นี่เห็นไหม มันก็จะท้องฟ้าก็สว่างถ้าถ้ามีหิมะตก ถ้ามีแสงอาทิตย์รำไรอยู่นะคะ แต่พี่น้องชีวิตเมืองหนาวเฮา หนาวหนาวหนาวอยู่ด้า เขาเขาในบ้านก่อนค่ะ หนาวจ้ะ <laughs> เย็น อากาศเย็นจ่อยๆพี่น้องไทยในบ้านนี่เบิ่งมึงเนี่ย ชีวิตเนี่ย จะมีหิมะไปอีกถึงเดือนมีนา มีนาก็จะเริ่มหมดแล้วนะ ธันวามกรากุมภามีนาก็ ก็หิมะก็จะเริ่ม ไม่มีแล้ว นี่จ้ะ อีกสามเดือนพี่น้องทนความหนาวไปอีกสามเดือน มกรากุมภามีนาเอ่อธันวามกรา ธันวามกรากุมภามีนาประมาณนู้นแหละเมษาก็เริ่มร้อนแล้วจ้ะ เนี่ยพี่น้องจ้ะ ไปแล้วไปแล้วหนาวไปนอนพักจักชั่วโมงหนึ่งก่อน ตื่นเฮ็ดงานต่อบัดนี้อืม